โน้ตบุ๊คช้าแก้ยังไงดี เรามาดู 6 วิธีแก้ไขโน้ตบุ๊คช้ากันเลยดีกว่าครับ เช็คแรมเพิ่มแรมในโน้ตบุ๊กคือลักษณะของแรมนะครับ แรมคือหน่วยความจำหลักนะครับ ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลหรือว่าชุดคำสั่ง เพื่อส่งต่อไปยัง CPU เวลาที่เราใช้งานคอมหรือว่า เปิดโปรแกรมต่างๆนะครับ มันก็จะทำงานพร้อมๆกับ CPU เนาะทีเนี้ย อย่างน้อยนะครับ ในโน้ตบุ๊กของเราน่าจะต้องมีแรมอย่างน้อย 8 กิกขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นขั้นต่ำแล้วนะครับ ทีเนี้ยลักษณะของแรมโน้ตบุ๊กก็จะเป็นเล็กๆประมาณนี้นะครับเนี่ย แบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะดูว่าแรมในโน้ตบุ๊กของเรามีกี่กิกนะครับ วิธีการก็คือ ไปที่ This PC ของหน้าจอนะครับ จากนั้นคลิกขวา เลือก Property ครับ ก็จะมี about ของที่จะบอกนะครับ device specify นะครับ นี่ครับ install RAM ว่า RAM ของเราเป็นอย่างต่ำเท่าไหร่นะครับ อันนี้ดูได้เนาะ นี่คือการเช็ค RAM ก่อนนะครับ สแกนไวรัสหรือว่ามัลแวร์ในโน้ตบุ๊ก โปรแกรมป้องกันไวรัสหรือว่ามัลแวร์จริงๆนะครับ ก็มีหลายตัวด้วยกันนะ ก็จริงๆมันก็ใช้ได้ทุกตัวแหละครับ ทีนี้มันก็จะมีแบบทั้งเสียเงินแล้วก็แบบฟรีนะครับ แบบฟรีมันก็จะมีข้อจำกัดในบางฟังก์ชันนะครับ ทีเนี้ย ไวรัสหรือว่ามัลแวร์ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ หรือว่าโดยการเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ไปเสียบเครื่องที่มีไวรัส ก็มาใช้ติดจากแฟลชไดรฟ์ก็มาใช้กับเครื่องเรา ก็อาจจะทำให้เครื่องช้าลงได้นะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างการ สแกนไวรัสให้นะครับ ของผมใช้ Avast นะครับ ของผมก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป อันนี้คือใช้งานได้แล้วนะครับ ก็คือควรทำประมาณสัปดาห์ละหรือว่าเดือน1ต่อ1ครั้งก็ได้นะครับ หรือว่า 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้งก็คือสแกนไวรัสนะครับ อาจจะสแกนโดยรูปแบบเต็ม ทั้งเต็มระบบหรือว่าแค่เลือกไดรฟ์ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้คือโปรแกรมป้องกันไวรัสนั่นเองครับ ปิดโปรแกรมที่รันตอนเปิดเครื่อง เคยหงุดหงิดไหมครับว่าเวลาเปิดคอมมาแล้ว ปรากฏว่าต้องรอนานมากกว่าจะโปรแกรมจะเริ่มทำงานได้ เราไปคลิกที่ PC หรือว่า My Computer ปุ๊บ ก็ต้องรอไปคลิกเปิดโปรแกรมก็ต้องรอกว่าที่จะโปรแกรมจะรันถึงจะทำงานได้นะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือมันช้านะ ก็คือเราไป เปิดการตั้งค่าก็คือตั้งค่า บูตโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ตอนเปิดเครื่องนั่นเองนะ แต่เรามีวิธีแก้นะครับ ก็คือไปหน้าจอนะ จากนั้นไปด้านล่างนะครับ ไป Taskbar ด้านล่างนะครับ เลือกคำว่า Task Manager นะครับ หลังจากนั้นไปคำว่า Start Up ครับ สังเกตว่าจะมีโปรแกรมต่างๆที่มันจะรันอัตโนมัติเวลาเปิด โน้ตบุ๊กใช่ไหมครับ เราก็ไปปิดแค่นั้นเองนะครับ สมมุติว่าผมไม่อยากจะให้โปรแกรม Adobe เนาะ อันนี้มันเป็น Disable คือมันปิดไว้อยู่นะ ผมทำการเปิดก่อนนะ ถ้าขึ้นว่า Enable คือมันเปิดอยู่นะครับ เราก็แค่ไปปิดนะครับ แล้วก็คลิก Disable Disable ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะ เพราะว่าบางทีมันช้า ตรงโปรแกรมมันรันทำงานนั่นเองนะครับ อันนี้ทำเสร็จก็ปิดได้เลยนะครับ ลบ Temporary file ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องมาทำความรู้จักก่อนนะครับว่า Temporary file คืออะไรนะครับ Temporary file ก็คือเป็นไฟล์ที่ Windows หรือว่าโปรแกรมนะครับสร้างขึ้นมานะ เพื่อที่จะเป็นไฟล์ชั่วคราวในการทำงานนะครับ มันเหมือนนั่นมันมีไฟล์อยู่แล้ว มันก็ทำให้มันทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เมื่อเราปิดไปแล้ว มันก็ไฟล์มันก็ยังอยู่ในเครื่อง มันทำบางทีทำให้เครื่องมันหนัก แล้วก็ทำให้โน้ตบุ๊กช้าขึ้นนะครับ วิธีลบนะครับ เราสามารถไปลบได้นะครับ ไปที่ Search ตรงนี้นะครับ ไปที่รูป Search ปึ๊บ พิมพ์ว่า temp te temporary นะครับ ก็จะมีคำว่า delete temporary file นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ ก็จะมาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีการประมวลผลอยู่นะครับว่า แล้วเราก็สามารถดูหน้านี้ได้นะครับว่า ไดรฟ์ C ของเราเหลือเท่าไหร่หลังจากนั้นไปหาคำว่า temporary file นะครับ คลิกตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้ง ระบบก็จะสแกนอยู่นะครับ ไปถ้าเราอยากลบตัวไหนนะครับ เราก็ไปติ๊กตรงนั้น ในที่นี้ผมขอ แค่เลือก temporary file อย่างเดียวนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจตัวไหนก็คือไม่ต้องติ๊กนะครับ ก็คือ temporary file คือของผมมีนิดเดียวนะครับ กดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ remove file ครับ นะ หลังจากนั้นมันก็จะ remove file ก็คือหมดแล้วนะครับ นี่ครับคือศูนย์เลยนะครับ temporary file อัปเดต Windows เราควรจะอัปเดต Windows ให้เป็นตัวล่าสุดนะครับ หลายๆคนอาจจะกังวลเนาะที่ไปอัปเดตแล้วมันจะทำให้เครื่องช้าลงจริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ช้าลงนะครับ มันอยู่ที่องค์ประกอบอื่นด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ไปอัปเดต Windows ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีมันจะได้ใช้ฟีเจอร์ของ Windows นะครับ รวมถึงความปลอดภัยของระบบ Windows ด้วยนะครับ วิธีอัปเดตนะครับ ไปที่ปุ่ม Start ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วไปที่ปุ่มเฟืองตรงนี้นะครับ Setting เสร็จแล้วไปที่ Update and Security อยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับ ก็สังเกตว่า ไปอัปเดต check for update แล้วก็ทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำให้ ไปอัปเดตเป็น Windows ล่าสุดนะครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เป็นแบบ SSD เมื่อทำทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเรื่องยังไม่เร็วนะครับ มาถึงตัวช่วยตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นตัวช่วยที่ช่วยได้มากๆเลยนะครับ คือการเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์ แบบจานหมุนนะครับ ให้เป็นแบบ SSD นะครับ ลักษณะของจานหมุนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนแบบ SSD ก็จะเป็นตัวเล็กลงหน่อยนะครับรูปแบบคือเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูภาพดีกว่า อันนี้คือแบบทั่วไปนะครับ SSD ตัวนี้คือ SSD นะครับ ตัวนี้เนาะก็คือเปลี่ยนจากแบบจานหมุนให้เป็นแบบ SSD นะครับ เพราะว่ามัน เดี๋ยวนี้นะครับโน้ตบุ๊กก็จะใช้รูปแบบนี้มากแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูโน้ตบุ๊กเรานะครับว่ามันสามารถรับแบบซ็อกเก็ตแบบไหนนะครับ บางทีอาจจะเป็นแบบ SATA หรือว่าอันนี้ 2 นะครับ แบบ M2 เนาะก็คือลองไปดูนะครับว่าเครื่องของเรารองรับประมาณไหนนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าทำทุกอย่างไม่ได้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์จาก ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเป็นแบบ SSD นะครับ